สวัสดีเพื่อนๆชาวดิสนีย์ดอทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปความรักของคนเกิดวันพุธ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนธันวาคม 2564 นะ ซึ่งก็จะเป็นคำทำนายความรักความสัมพันธ์แบบภาพรวม หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันแล้ว จากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของคนโสดสนิท และก็คนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วก็ตามลำดับนะ โอเค ตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ครบแล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ย เราเริ่มมาดูกันเลยนะครับ หน้าไพ่ความรักคุณวันพุธในเดือนธันวาคมนี้ดูคุณจะรู้สึกเบื่อหน่ายในเรื่องราวความรัก ไม่ค่อยมีความสุขจากความสัมพันธ์ที่มีอยู่ในตอนนี้สักเท่าไหร่นะครับ ส่วนคู่ของคุณน่ะ เขาก็จะมีอารมณ์ที่รุนแรง มีการจ้องจะผิดกันอยู่นะ ซึ่งบางทีอ่ะอาจจะมีความหึงหวงจากปัญหามือที่3กันอยู่ก็ได้อ่ะ แต่ถึงยังไงก็ตามอ่ะ พวกคุณก็ยังมีความรักที่ดีให้กันอยู่นะ และก็พร้อมที่จะให้โอกาสในตัวกันและกันอยู่เสมออ่ะ ก็เลยคอยดูท่าทีกับสิ่งต่างๆกันไปก่อนนะครับ ซึ่งหน้าไพ่ปัญหาของพวกคุณก็คือ ความรักที่มันดูอิ่มตัวกันแล้ว ไม่ค่อยมีความหวือหวาน่าตื่นเต้นอะไรกันมากแล้วก็รู้สึกว่าชอบที่จะมีชีวิตส่วนตัว ไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวทำอะไรร่วมกับคนรักของคุณสักเท่าไหร่นะครับ หรือบางทีนะ พอมองไพ่ย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วเนี่ย อาจจะเป็นการที่คู่ของคุณนะเขาอยากจะเร่งรีบดำเนินการ เพื่อทำให้ความรักที่มีอยู่ในตอนนี้ มันเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็มีการตกแต่งกันเป็นทางการกันอยู่ก็ได้นะ แต่ติดที่ตัวคุณเนี่ยจะยังไม่มีความพร้อมในการตอบสนองกับความต้องการของเขาได้ในตอนนี้นะแล้วไพ่สรุปก็มาบอกว่าพวกคุณควรจะใจเย็นๆแล้วก็ไม่ใจร้อนในการเร่งรีบตัดสินใจทำอะไรกันออกไปนะครับ เพื่อเป็นการรักษากฎเกณฑ์ความถูกต้อง แล้วคอยดูท่าทีควบคุมสถานการณ์ความสัมพันธ์กันเอาไว้ ให้มันผ่านกับเหตุการณ์ในช่วงนี้กันไปก่อนนะครับ รวมไปถึงเป็นช่วงที่ต้องรอคอยในการที่จะพัฒนาความรักให้มันเป็นรูปเป็นร่าง และถูกต้องกันตามกฎหมายกันอยู่ด้วยนะครับเนี่ย ทีนี้มาดูกันครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนรักของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ หน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยดูเขาจะมีความใจร้อนแล้วก็มีความรู้สึกที่รุนแรง และรู้สึกขัดแย้งกับตัวคุณค่อนข้างมากเลยนะ เหมือนเขาคิดว่าคุณเนี่ยยังทำหน้าที่ของคนรักที่ไม่ดีพอ เขาอยากให้คุณทุ่มเทกับเขามากกว่านี้นะครับเนี่ยไพ่หกเหรียญบอกว่าเขามีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการจากตัวคุณอยู่นะ แต่ว่าคุณไม่สามารถทำให้กับเขาได้นะครับ ดังนั้นคนวันพุธก็ต้องหันมาใส่ใจความรู้สึกของเขาเอาไว้บ้างดูว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็ทำในสิ่งที่มันสามารถตอบสนองความต้องการของเขาเอาไว้บ้างนะ หรือถ้าหากว่ามันเกินความสามารถของคุณคุณก็ต้องหันมาพูดคุยตกลงกับเขา มีการทำความเข้าใจกันเอาไว้ด้วยนะครับ ทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ไว้ยังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการเน้นย้ำสนับสนุนนะครับว่าคุณควรจะหันมาพูดคุยตกลงกับคู่ของคุณนะถึงขีดจำกัดแล้วก็ความพร้อมในตัวคุณที่คุณจะไม่สามารถทำอะไรบางอย่างให้กับคู่ของคุณได้อะเพราะคุณไม่จำเป็นต้องฝืนทำในสิ่งที่คุณไม่พร้อมนะครับถึงยังไงคนที่รักกันคบกันอยู่เนี่ยก็ต้องมองความคิดความรู้สึกของอีกฝ่ายกันด้วยไม่ใช่ยึดมั่นในความต้องการของตัวเองฝ่ายเดียวนะครับทีนี้มาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะ หน้าไพ่คนโสดวันพุธในเดือนธันวาคมนี้ ดูเหมือนว่าคุณจะต้องปล่อยวางกับความรักแล้วก็ละทิ้งความรู้สึกบางอย่างที่เกิดขึ้นกับใครบางคนไปก่อนในช่วงนี้นะครับเนี่ยสถานการณ์ความสัมพันธ์มันจะดูหยุดนิ่งไปบ้างอ่ะเพราะว่าคุณคนใดคนหนึ่งอ่ะจะต้องมีการเดินทางแยกตัวออกจากกันซึ่งอาจจะไปแบบชั่วคราวหรือว่าเป็นการเลือกที่จะต้องตัดใจออกจากความสัมพันธ์ที่เคยมีกันไปเลยก็ได้อ่ะซึ่งไพ่ก็บอกว่าคุณควรจะมองสิ่งต่างด้วยเหตุผลแล้วก็ทำความเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้เอาไว้นะครับอย่าปล่อยให้อารมณ์หลงใหลที่รุนแรงเกินไปเนี่ยมาทำลายชีวิตและความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้างของคุณลงไปนะ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณคนนี้เขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ หน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ย ดูมันก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะเพราะเขาจะรู้สึกว่าคุณกับเขาอ่ะจะมีความแตกต่างในความคิดแล้วก็วิถีชีวิตค่อนข้างมากพอสมควรเลยอ่ะ แล้วบางทีคุณกับเขาอ่ะอาจจะเคยมีเรื่องราวขัดแย้งมีความบาดหมางเกิดขึ้นกันด้วยนะครับเนี่ยบวกกับว่าตัวเขาอ่ะยังไม่มีความพร้อมที่จะมามีคนรักหรือว่ามีคนคบหากันในตอนนี้นะครับแต่ยังเป็นการรักชีวิตสดๆในตอนนี้มากกว่านะ ทีนี้มาดูเราเคลื่อนกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ไว้ยังไงบ้าง จากเรื่องราวหน้าไพ่ใบนี้ถึงแม้ว่าพวกคุณน่ะ จะต้องมีการเดินทางแยกจากกันหรือว่าต้องจบในความสัมพันธ์ที่เคยดำเนินกันมาซึ่งถ้าหากว่าคุณยังรักเขาอยู่เนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นต้องไปโกรธเกลียดแล้วก็ทำสิ่งที่ไม่ดีใส่เขาออกไปนะครับคุณยังคงสามารถทำสิ่งดีๆและก็มอบความรู้สึกดีๆให้กับเขาได้อยู่ต่อไปนะหรืออาจจะเป็นที่ตัวคุณเองเนี่ยแหละที่ไม่พร้อมจะมีใครอ่ะไพ่ก็บอกว่าคุณไม่ควรที่จะไปฝืนใจในการคบหาใครสักคนโดยที่คุณไม่ได้รักชอบเขาจริงๆนะครับทีนี้มาดูหน้าไพ่กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วบ้างนะ หน้าไพ่คนวันพุธที่มีคนรักคู่ครองแล้วเนี่ยช่วงนี้คุณก็มีความสุขมีความมั่นคงในชีวิตรักกันอยู่นะครับแถมยังมีความคิดโครงการใหม่ๆที่อยากจะเดินหน้าทำกับคนรักของคุณอยู่ก็ได้นะเนี่ยคุณอาจจะลงทุนทำงานร่วมกันหรือไม่ก็เตรียมคิดวางแผนที่จะไปท่องเที่ยวหรือทำบางสิ่งบางอย่างที่มันจะสามารถสร้างความรักความสุขให้กับพวกคุณได้ในช่วงนี้นะครับทีนี้มาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนรักคู่ครองของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ หน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยแม้มันจะดูไม่ดีอะแต่ภาพรวมก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆอยู่นะครับเนี่ยไพ่อัศวินดาบอะเขาอาจจะมองว่าตัวคุณเนี่ยมีความใจร้อนแล้วก็มีความเด็ดขาดจริงจังในการทำสิ่งต่างๆอยู่นะซึ่งเขาก็พร้อมที่จะยอมคุณอยู่นะแล้วก็ไม่ลุกมาต่อสู้ขัดแย้งกับตัวคุณนะเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาก็พร้อมที่จะเป็นคนรักที่ดีพร้อมที่จะช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมในสิ่งที่คุณต้องการอยู่ในตอนนี้นะครับทีนี้มาดูเราเคลื่อนกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง หน้าไพ่ใบนี้ก็เป็นการเตือนคุณอยู่นะครับว่าถึงแม้ว่าคุณในตอนนี้จะสามารถคิดตัดสินใจทำสิ่งต่างๆได้ตามใจตัวเองโดยที่คู่ของคุณเนี่ยเขาก็ไม่มาขัดแย้งแล้วก็มีการยอมโอนอ่อนผ่อนตามกับคุณอยู่แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยคุณก็ไม่ควรที่จะคิดตัดสินใจทำโดยที่มองตัวเองเป็นใหญ่โดยไม่สนใจความคิดความรู้สึกของเขาเลยนะครับเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องหันหน้ามาพูดคุยตกลงกันปรึกษาหารือในสิ่งต่างๆในตัวกันและกันเอาไว้บ้างนะให้มันสมกับการเป็นชีวิตรักชีวิตคู่เป็นการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันของคนสองคนนะครับโอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีทางด้านความรักของคนเกิดวันพุธนะ พบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในความรักอย่างที่คุณต้องการหาทางออกจากปัญหาต่างๆที่ลงตัวได้แล้วก็มีความสุขกับคนรักของคุณตลอดเดือนธันวาคมนี้นะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ